นี้มาให้ดูความคืบหน้านะครับงานแปลงนะครับ งานแปลงเครื่อง เหตุนี้ทำไม รถแต่ละคันมันถึงนานแล้วก็ ปัจจัยแต่ละคัน การทำรถโบราณจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างคันนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากเรื่อง แปลงคอเหวี่ยงเพราะว่า อะไหล่บ้านเราไม่มี ผมก็ ทำการดัดแปลงคอเหวี่ยง คือเทียบคอเหวี่ยงนั่นแหละครับเทียบรุ่นที่มีในบ้านเราแล้วก็มาทำการดัดแปลงใส่ให้ แล้วก็จัดการเชื่อมตามจุดต่างๆนะครับ จุดที่มีแตกหักตามแข้งนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะรถคันนี้มีปัญหาเรื่องลูกสูบติดมา ผมเดาว่า มีการถอด เสื้อแต่ถอดไม่ออกนะครับก็คือว่า เล่นงัดจนมันแตกนะครับเนี่ยตรงนี้ผมก็เชื่อมขึ้นมาใหม่นะ คือชิ้นนี้หายไปเลยครับคีบเสื้อนี่หายไปข้างหนึ่ง ก็ ตัวนี้อยู่ข้างด้านนี้ ก็น่าจะงัดนะครับดูลักษณะก็คือลูกสูบมันติดถอดไม่ออกก็น่าจะมีร่องรอยงัดจนแตกอันนี้ผมก็เชื่อมให้เสร็จแล้วก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ มันหายไปประมาณ2นิ้วเลยนะ2นิ้วมือเนี่ย ผมก็สร้างขึ้นมาใหม่ ขั้นตอนต่อไปก็คือส่งไปทำสี powder coat นะครับ งานที่ไม่สามารถทำสี powder coat ได้ตั้งแต่เริ่มแรกเพราะว่าเนี่ยครับมีงานเชื่อมแข้งครับ อันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะก็คือผมต้องปาดด้านข้างให้สวยงามก่อน อันนี้ผมไปเชื่อมมาแล้วก็ลงกลึงเขาจะไม่ปาดให้เราจะเชื่อมมาให้อย่างเดียวก็ ผมก็ทำการ ก็นั่งปาดอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้แล้วแหละก็มาลองใส่ลูกสูบดูก่อนก็ถือว่าใช้ได้ผ่านนะครับเพราะว่างานแปลงก้านไม่ง่ายครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงตัวก่อน ลงตัวหมดถึงจะสามารถทำสี ได้นะครับ เพราะว่างานแปลงไม่เหมือนงานเดิมนะครับ อันนี้ก็ ถือว่า โอเคนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เอาแข้งเสื้อฝาส่งไปทำสี powder coat ต่อไปอันนี้ก็ขึ้นสุดลงสุดไม่ติดขัดอะไรก็ถือว่าโอเคครับ ลูกสูบเป็นลูกสูบเดิมนะครับแต่ว่าผมแปลงก้านใหม่เพราะว่าก้าน มันเป็นรถญี่ปุ่นก้านไม่มีขายนะครับมันเป็นสูบคู่นะก็ ต้องดัดแปลงนะครับถ้าไม่แปลงอยากได้เดิมๆก็ต้องสั่งเข้ามานะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถจะไปหาให้ได้ก็ต้องดัดแปลงกันนะครับ ร่องรอยที่มีร่องรอยงัดมานะครับลูกสูบติดนะ น่าจะเอา เหล็กปากแบนหรืออะไรบางอย่างงัดจนแตกหมดนะครับขอบเนี่ยแล้วก็บ่ามันมีนิดเดียวเอง เนี่ยนิดเดียวเอง ประเก็นก็ เดี๋ยวมีรั่วก็ต้องเชื่อมขึ้นมาใหม่นี่คือขั้นตอนที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่ละคัน ขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือจะนำแข้งส่วนเนี้ยทั้งหมดตอนนี้คือดัดแปลงเสร็จเรียบร้อย ทั้งก้านทั้งข้ออะไรต่างๆคือดัดแปลงทั้งหมดนะครับ แปลงอะไรมั่งก็พวกลูกปืนแปลงหมดนะครับเทียบรุ่น เทียบใหม่บางตัวก็ต้องสั่งเข้ามาอย่างตัวนี้ก็ต้องสั่งนะครับเพราะว่ามันไม่มีขาย ต้องสั่งมาแล้วก็พวกซีลพวกอะไรก็ต้องเทียบ ซีลรถยนต์ที่มันแบบเกรดดีๆหน่อยหนึ่งมันมีซีลอยู่ตรงกลางข้อนะครับ แล้วก็ กลึงสลักตัวล่าง สองข้างเนี่ยสองตัวเนี่ย ก็ค่ากลึงก็1,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กกล้านะกลึงยากแล้วก็กลึงร่องลูกปืนร่องแหวนลูกปืนอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ถือว่างานดัดแปลงเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนต่อไปก็คือจะนำแข้งในส่วนนี้ส่งไปทำสี powder coat เดี๋ยวให้ดูชิ้นงานก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมี แข้งกลางเสื้อฝา ต่างๆครับทั้งหมดส่วนเครื่องเนี่ยผมจะทำ powder coat ทั้งหมดเพราะว่า จะได้ทนหน่อยนึงก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นเอาเป็น พ่นสีธรรมดาหรือสี 2K มันจะไม่ทนร้อนนะครับมันจะเหลืองนะครับก็ผมจะเน้นเป็นสี powder coat เสื้อฝาก็จะเป็นสีดำดำด้าน powder coat ฝา2ตัวเป็นดำด้าน powder coat แล้วก็ เสื้อนะครับเสื้อ2ตัวฝานี่ก็เดี๋ยวทำเป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เพราะว่าเจ้าของรถบอกว่า ถ้าปัดเงาดูแลยากก็จะเอาเป็นทำสี powder coat แล้วกันนะครับยกเครื่องนะครับยกทั้งลูกนะครับทำสี powder coat นี่คือขั้นตอนนะครับให้ดูว่า กว่าจะได้รถ1คันนะครับถ้ามันมีงานดัดแปลงมันก็จะนานแบบนี้ครับ นานแล้วก็ ผมทำรถส่วนใหญ่ผมไม่ได้กำหนดนะครับ ผมถึงบอกว่าสำหรับใครที่จะ เข้ามาทำรถก็เป็นไปได้นะมันเป็นรถโบราณมันไม่ใช่รถตลาด เข้ามาคุยที่ร้านหน่อยหนึ่งก็จะดีนะครับ ผมอยากจะคุยที่หน้างานมากกว่านะครับจะได้ เคลียร์งานถูกนะเพราะว่าถ้าเราบางทีก็แค่ทักมาถามเนี่ยผมก็ ตอบยากเนาะบางทีตอบไปสามคำก็ไปตีความหมายไป หลายอย่างละก็ไม่จบครับคนตรงไม่จบนะครับ งานบางอย่างมันมีงานดัดแปลงค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนก็อยากจะให้มาคุยที่ร้านมากกว่านะครับ อย่างคันนี้ก็ทำอยู่นานหลายเดือนแล้วแหละ ถ้าไม่ติดเรื่องเครื่องป่านนี้ก็คงประกอบเสร็จแล้วแหละเพราะว่าตัวโครงเนี่ยทำสีจนประกอบเป็นคันแล้วครับ ติดปัญหาเรื่องเครื่องเดียวเพราะว่ารถมีปัญหาเรื่อง ลูกสูบติดก้านติดก้านพังมาก็ แล้วเป็นรถญี่ปุ่นเนาะมันเป็นรถสองสูบอย่างที่เห็นคือมันไม่มีอะไรบ้านเรา ก็ต้องดัดแปลงพอมีงานดัดแปลงปั๊บก็ค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อน แค่อัดก้านเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนนะครับเพราะว่าช่างเขาก็ไม่ยอมทำให้เรา ผมก็ต้องไปเฝ้าอยู่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละวัน2วันผมก็ต้องไปเสียเวลาอย่างนั้นนะครับถ้าไม่ไป เขาก็ยิ่งไม่ทำให้เราเลยประมาณนั้นครับ ผมถึงบอกว่าถ้าใครจะมาหาที่ร้านบางทีไม่เจอนะครับก็ต้อง นัดผมก่อนนะเพราะว่าผมวิ่งงานอยู่ข้างนอกถ้าผมไม่วิ่งงานผมบอกเลยว่าทำรถข้ามปีครับปีหนึ่งก็ไม่ได้ขับผมบอกตรงนะยิ่งมีงานดัดแปลงแบบนี้ถ้าบางร้านนะผมพูดตรงๆนะบางร้านนะเขาไม่วิ่งงานเหมือนผมนะก็พูดตรงๆว่าคุณไม่ได้ขับรถนะ ถ้าไม่วิ่งไปทำเอง เขาก็จะดองไว้อย่างนั้นนะเป็นปีนะ ดองจนอะไรหายหมดนะแต่ของผมนี่คือตาม step ก็คือ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนได้มาก็คือนั่นแหละก็รีบทำเลยประมาณนั้น ส่วนอันนี้ก็เหลือแค่ผมปาดบ่าตรงนี้นิดนึงให้ดูสวยงามก็พอ อันนี้ผมสั่งให้โรงกลึงเขาเชื่อมขึ้นมาให้เพิ่มเติมนะครับจากที่มันแตกให้เพิ่มเติมมาให้มันหนาขึ้นเพราะว่าให้มันรองรับกับประเก็นนะครับประเก็นตินเสื้อ มันจะได้ ทนกว่าของเดิมของเดิมมันบางนิดเดียวเองแล้วก็จะปาดให้เรียบคม แล้วก็ อาจจะวันสองวันส่งไปทำสี powder coat แล้วก็ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งงาน powder coat ถึงจะเสร็จแล้วถึงจะมาประกอบ งานคันนี้ตามจริงมันต้องทำให้เสร็จก่อนคันอื่นนะครับถ้าเกิดผมส่งไปทำสี powder coat เสร็จปั๊บผมก็ต้องวางงานอื่นทั้งหมดแล้วก็มารีบประกอบให้นะครับประกอบเพื่อ รถพูดง่ายๆเนาะมันเป็นรถญี่ปุ่นก็ระบบไฟยังไม่รู้ว่าใช้ได้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น2สูบแล้วก็ ระบบไฟทองขาว2ตัวนะครับทองขาวมันเป็น2ตัวไม่เหมือนพวก K125 ถ้าเป็น K125 มันเป็นทองขาวตัวเดียวมันก็จะตั้งไฟง่ายหน่อยนึงนะครับ สำหรับ งานขั้นตอนต่อไปก็ตามนี้แหละครับ ผมแจ้งงานไปว่า ถ้าไม่ติดอะไรงานมันก็จะเร็วแต่สำหรับ ใครที่ต้องการมาทำรถเป็นไม่ได้ก็มาคุยที่ร้านมากกว่านะครับผมแนะนำนะมาคุยที่ร้านนะเพราะว่า งานที่ร้านมันก็ค่อนข้างจะ วุ่นวายอยู่นะผมทำงานคนเดียว เพราะบางคน ส่งรถมาเลยไม่รีบแต่พอจอดเข้าเดือนที่2เริ่มมีอาการนะครับพูดตรงๆนะผมไม่พูดอ้อมค้อมนะผมพูดตรงนี้เลย ไม่รีบแต่พอเข้าเดือนที่2เริ่มมีอาการผมบอกเลยว่าที่อื่น ถึงเขากำหนดเวลาให้คุณอาจจะข้ามปีครับแต่ของผมทำรถไม่เคยข้ามปีนะเต็มที่5เดือนอย่างนี้ก็ออกละ5เดือน6เดือนคือนั่นนะเคยทำสูงสุดนะแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะงานบิวเพราะว่าผมทำค้ากันไปหลายๆคัน สำหรับคันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนนี่เลยครับ ผมแจ้งความคืบหน้าเดี๋ยวจะส่งไปทำสี powder coat นะครับมีแค่เสื้อ2ตัวเป็นสีดำด้าน powder coat นอกนั้นก็เป็นสีบรอนซ์ powder coat ทั้งหมดนะครับ powder coat เป็นสีค่อนข้างจะ ผมลองมาทุกสูตรนะเป็นสีค่อนข้างที่จะดีที่สุดของสีที่มาพ่นเครื่องนั่นแหละ ว่ามันทนร้อนทนน้ำมันนะหนึ่งก็คือถ้าอย่างเป็นสีบรอนซ์เนี่ยมันจะไม่เหลืองนะถ้าเป็นสี 2K เนี่ยไปพ่นเครื่องครับบางคนบอกเอาเงาเลยครับเนี่ยก็ไปลงแลกเกอร์พอลงแลกเกอร์ปั๊บพอโดนความร้อนนะมันก็จะเหลืองนี่คือเหตุผลว่าสีเครื่องเนี่ยผมเน้นเลยว่าต้องเป็น powder coat ถ้าไม่เป็น powder coat ก็ต้องยิงทราย ก็คือยิงทรายปล่อยเลยก็คือยิงทรายให้มันขาวอย่างเดียวแล้วก็ประกอบเลยไม่ต้องไปทำอะไรนอกนั้นก็มีแต่ปัดเงา เลือกได้3ทางมียิงทรายปล่อยยิงทรายปล่อยเลยแล้วก็ปัดเงาแล้วก็ทำสี powder coat มีอยู่3อย่างนะเครื่องทำได้แค่นั้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนผมก็เล่นพ่นสีแล้วพ่นไปมันก็ไม่ทนครับ มันไม่มีสีอะไรที่มันทนร้อนได้พูดตรงๆนะก็มีแต่แค่นี้แหละที่ทำได้3รายการ มียิงทรายปล่อยเลยแล้วก็ทำสี powder coat แล้วก็ปัดเงาแค่นั้นเองทำได้แค่นั้นนะครับส่วนตัวเครื่องนะนี่อุปกรณ์ที่จะส่งไป ที่ผมให้ดูเวลา ลื้อมาแบบนี้นะครับเวลาทำสี powder coat บางคนไปดูในบิลเฮ้ยทำไมทำสี powder coat 2,000 3,000 คือเวลาส่งไปทำเนี่ย ชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณ 300-500 นะครับคิดเอานะครับ200เนี่ยจะน้อยมากที่จะเป็น200คือส่วนใหญ่200จะเป็นชิ้นงานเล็กๆนะ เนี่ยพวกนี้นะครับ200แต่ถ้าแบบนี้เขาจะเหมาไปเลย 2,000 3,000 อย่างเงี้ย เวลายังไม่ประกอบงานผมให้ดูว่ามันไม่น้อยนะครับแบบเนี้ย มันมีเยอะมากมีแข้งมี คือทางร้านเขาก็ต้องยิงทรายก่อนเนี่ยมีแข้งมีเสื้อมีฝามีอะไรมีเยอะแยะมากมายถ้าเราประกอบไปแล้วจะมองว่ามันไม่มีอะไรเลยก็จะมองว่าถ้าค่าทำสีทำไมแพงจังประมาณนี้ครับเหมือนงานชุบโครเมียมนะครับ เวลาประกอบรถเป็นคันแล้วเหมือนกับมันมีน้อยมากแต่ค่าชุบทำไม 5,000 6,000 นะผมอธิบายให้ฟัง เวลาเราลื้อออกมานะมันจะมีเยอะมากนะครับ มันจะมีเยอะมากอันนี้เป็น มีคนถามมาก็มันเป็น K125 ตัว S30 นะครับเป็นตัวนอกครับก็คือ2สูบ2สูบ2ท่อ S30 เป็น K125 นะครับอันนี้ผมแจ้งความคืบหน้าเดี๋ยวจะส่งไปทำสี powder coat นะครับต่อไปนะครับ